พระเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบถวายความเคารพพระวชิระวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ก็กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลทุกๆคน วันนี้ เมื่อวานนี้ท่านอาจารย์มหาสมโชค ได้ให้ข้อคิดแนวทาง เกี่ยวกับ ศีลแปดไปแล้ว วันนี้ทางหลวงตาก็จะมาให้ข้อคิด แนวทาง เกี่ยวกับศีลห้า ซึ่ง จะ ใกล้ชิดกับญาติโยม เพราะว่าเป็นวิถีชีวิต ประจำวันที่จะต้องใช้ ต้องปฏิบัติ ในศีลห้า ใช้ชื่อเรื่องว่า วิธีรักษาศีลห้าตลอดชีวิต วิธีรักษาศีลห้าตลอดชีวิต ศีล แปลว่าปกติ คนผิดศีล คือคนผิดปกติ นี้ตาม ตามหลักการตามคำแปล แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ คนผิดศีลจนเป็นปกตินิสัยนั้นมีมากขึ้นทุกที จนกระทั่ง หลายคน เห็นคนมีศีลนี้กลายเป็นคนผิดปกติไป คนมีศีลเลยถูกมองว่า ไอ้นี่เป็นคนผิดปกติ เมื่อความเห็นวิบัติเช่นนี้ ประเทศชาติของเรา เคยสงบเคยมีความสุขร่มเย็นมาตลอด ก็ต้องพลอยวิบัติไปด้วย มีการฆ่ากัน มีการโกหกหลอกลวง ทั้งโกหกหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทองในธนาคารโกหกหลอกขายสินค้าแม้แต่พระคุณเจ้าในวัดก็ยังโดน มีการ ผิดลูกผิดเมียกันเหล่านี้เป็นต้น เราจะให้ใคร มาเป็นผู้ดับทุกข์ ดับความวิบัติที่เกิดในครั้งนี้ เราชาวพุทธ กันทุกคน นี่แหละจะเป็นผู้ดับทุกข์ดับความวิบัติที่เกิดในครั้งนี้ โดยเราจะดับทุกข์ดับความวิบัตินั้น ด้วยการถือศีลห้า ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครช่วยถือ เราก็จะถือเพียงลำพัง ถ้าเปรียบประเทศไทยของเราเนี่ย เหมือนหม้อน้ำใหญ่ แต่มันเป็นหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่านอยู่ เดือดเพราะว่าฟืน กว่าเจ็ดสิบล้านดุ้น คือประชากรของประเทศไทยประมาณกว่าเจ็ดสิบล้านคน ที่กระทบกระทั่งกัน เพราะว่าขาดศีลห้า เมื่อใดที่เรา มีศีลห้า ก็เหมือนกับว่า เรากำลังถอนตัวออกจากกอง กองทุกข์ใหญ่หรือว่ากองฟืนใหญ่นั้นออกมาแล้วหนึ่งดุ้น แม้ว่าหม้อน้ำใหญ่นั้น ก็จะเดือดพล่านอยู่ยังเดือดพล่านอยู่ แต่ก็ไม่ได้เดือดเพราะเรา เพราะว่าเราถอนตัวออกมาแล้ว แต่ถ้าเมื่อใดต่างคนต่างถอนตัวออกมาจากกองทุกข์ใหญ่นั้น คนแล้วคนเล่าโดยไม่ได้เกี่ยงงอนกัน ไฟแห่งกองทุกข์ ไฟแห่ง กองฟืนใหญ่นั้น ก็จะดับมอดลง สุดท้ายประเทศชาติของเราก็จะกลับคืนสู่ภาวะ ปกติสุขเหมือนเดิม กลับมาย้ำข้อคิดที่ว่าจะรักษาศีล ให้มั่นคง ตลอดชีพ ก็มีวิธีการหนึ่งที่เหมาะสม วิธีการนั้นก็เรียกว่าวิธีปลุกพระ คือทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ถ้าเรามีพระเครื่อง ก็ถอดพระเครื่องออกมา เอาไว้ที่ อุ้งมือ ถ้าไม่มีพระเครื่องเราก็ไปห้องพระ ถ้าไม่มีทั้งพระเครื่องไม่มีทั้งห้องพระ เราก็อยู่ที่ห้องนอนของเรา แล้วก็กราบลงสามครั้ง กล่าว สมาทานศีลห้าดังๆถ้าได้ตัวบาลี เราก็พูดตัวบาลีด้วย ถ้าไม่ได้ตัวบาลีเราก็พูดแต่คำแปล ข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ ข้อสามข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ข้าพเจ้าจะไม่โกหกหลอกลวงข้อห้า ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและของมึนเมา แล้วก็กราบลง ก็จบก็ไม่เกินหนึ่งนาที แล้วเราก็ออกจากบ้าน ไปทำการทำงานหรือไป ธุระส่วนตัวของเราก็สุดแท้แต่ละบุคคล การสมาทานเช่นนี้ เป็นการเตือน เป็นการ เบรกเหมือนสมาธิของหลวงพ่อ เป็นข้อเตือนใจ เป็นตัวสกัดกั้นที่เรา จะล่วงเกินศีลแต่ละข้อ ในแต่ละวัน เราสมาทานอย่างนี้โดยไม่ได้สมาทานกับพระภิกษุก็เป็นการสมบูรณ์แล้วสำหรับ คฤหัสถ์ แต่สามเณรนั้นต้องไปขอจากพระภิกษุจึงจะสมบูรณ์ ส่วนคฤหัสถ์ของเราสมาทาน โดยการเปล่งวาจาดังๆอย่างนี้ ก็สมบูรณ์แล้ว วันใดที่เรามีศีลครบ ห้าข้อ ก็แสดงว่าวันนั้นเราเป็น มนุษย์โดยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันใดเรามีศีลอยู่สี่ข้อ ล่วงเกินไปแล้วหนึ่งข้อ ก็แสดงว่าวันนั้นเรามีความเป็นมนุษย์อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลืออยู่สามข้อ ก็แสดงว่าวันนั้น เรามีความเป็นมนุษย์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลืออยู่สองข้อ ก็จะเป็นมนุษย์อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลืออยู่ข้อเดียว ก็เหลือความเป็นมนุษย์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหมดทุกข้อ ก็หมดความเป็นคน หมดความสุขหมดความสงบ มีชีวิตอยู่ ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว มีแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นเท่านั้น ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่า คนมีศีลนั้น แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็จะดีกว่าคนที่ไม่มีศีล ที่มีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ศีล นอกจากจะมีอานิสงส์หรือว่า มีประโยชน์ ตามที่พระท่านสรุป ให้ญาติโยมเวลาขอศีลจบไปแล้ว สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย คือส่งผลให้มีความสุข มีโภคทรัพย์ ถึง นิพพาน ถ้าผู้มีศีล นอกจาก ที่ว่านี้แล้ว ประโยชน์ที่เห็นทันตา ที่เห็นได้ ทันตาไม่ต้องรอชาติหน้า ประโยชน์ข้อที่หนึ่งยกฐานะของผู้มีศีลนี้ให้สูงขึ้น เช่นเด็กข้างถนน ไปเข้าโรงเรียน มีระเบียบวินัยถ้าทาง โยมก็บอกว่ามีระเบียบวินัยก็คือศีล เขาก็เรียกว่านักเรียน ไม่ได้เรียกว่าเด็กข้างถนน ก็ยกฐานะขึ้น ลูกชาวบ้าน มาบวช เป็นเณร รักษาศีลสิบเขาก็เรียกว่าสามเณร พระภิกษุ มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเขาก็เรียกว่าพระภิกษุนี่ก็ยกฐานะ ขึ้นเพราะว่า ศีล ข้อที่สอง ทำให้รู้ธาตุแท้ของคนนั้น คนที่ทำการทำงานไม่ว่าหน่วยงานราชการเอกชน ผู้ที่จะพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ให้ก็ต้องดูว่าเขามีศีลมีคุณธรรมไหม มีความสม่ำเสมอในการตั้งอกตั้งใจทำการทำงาน พวกนี้จะเป็นส่วนประกอบในการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จึงศีลจึงเป็น ทำให้รู้ธาตุแท้ของคน ประการต่อไป ทำให้รู้ความแตกต่างของคน เช่น ผู้ที่ส่องสุมกำลัง ส่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์ ถ้ามีระเบียบวินัย เขาก็เรียกว่าทหาร มีหน้าที่ รักษาประเทศชาติ ถ้าไม่มีระเบียบวินัย เขาก็เรียกว่า โจร เป็นเสี้ยนหนามของแผ่นดิน ผู้ที่พกพาอาวุธเดินองอาจสง่าผ่าเผยอยู่ในที่ชุมชน ถ้ามีระเบียบวินัยเขาก็เรียกว่าตำรวจ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ถ้าไม่มีระเบียบวินัยเขาก็เรียกว่านักเลงอันธพาล เป็นผู้พิฆาตสันติสุขของประชาชน ผู้ที่เที่ยวภิกษาจาร อาศัยคนอื่นในการเลี้ยงชีพ ถ้ามีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด เขาก็เรียกว่าพระภิกษุ เป็นบุญของญาติโยมที่ได้เจอพระภิกษุได้มีโอกาสให้ทำบุญทำทาน แต่ถ้าไม่มีระเบียบวินัย เขาก็เรียกว่าขอทาน อาจจะสร้างความรำคาญ ให้กับผู้ที่ถูกขอด้วย เวลาล่วงเลยไปแล้ว เนื้อหาก็ยังไม่จบ เอาต่อในภาคต่อไปนะ วันนี้ ก็หมดเวลา ก็โอกาสนี้ก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใด การเงินใด สุขภาพใด ชีวิตครอบครัวใด ที่เคยติดขัด ก็ขอให้การงานนั้น การเงินนั้น สุขภาพนั้น ชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัว ที่คล่องตัวดีอยู่แล้ว ก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจน ความไม่มีความติดขัดการรอคอย ก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ